สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับแม่สายชอบปลูกค่ะ มื้อนี้แม่สายก็สิมารื้อต้นแตงกวาที่แม่สายปลูกใส่กระสอบไว้ค่ะ ก็เป็นต้นแตงกวาที่แม่สายปลูกใส่กระสอบเป็นรุ่นแรกเนาะค่ะ อายุเพิ่นก็ได้เกือบสามเดือนแล้วค่ะ แม่สายก็เลยสิมารื้อต้นแตงกวาออกค่ะ ต้นแตงกวาที่แม่สายปลูกใส่กระสอบรุ่นแรกค่ะ เพิ่นก็ติดดอกออกหน่วยหลายหลายค่ะ ก็ได้เก็บกินหน่วยเพิ่นทุกมื้อเลยค่ะ แต่ว่าก็ถึงเวลารื้อเพิ่นแล้วค่ะ เพราะว่าหน่วยเพิ่นก็เริ่มวายแล้วค่ะ อายุเพิ่นก็ได้เกือบสามเดือนแล้วค่ะ มื้อเช้าแม่สายก็มาเก็บเป็นรอบสุดท้ายอยู่ค่ะ แตงกวาเพิ่นก็สิมีหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ค่ะ รื้อต้นแตงกวาออกแม่สายก็สิบ่เอาค้างออกค่ะ ค้างแตงกวาแม่สายก็ยังสิเอาไว้อยู่ค่ะ แม่สายก็ทยอยใช้กรรไกรตัดต้นแตงกวาออกค่ะ ทีนี้กระสอบเก่าที่แม่สายปลูกต้นแตงกวาเนาะค่ะ แม่สายก็สิใช้กระสอบเก่าปลูกถั่วฝักยาวต่อค่ะ เพราะว่าแตงกวารุ่นที่สองแม่สายก็เพิ่งปลูกไปค่ะ แม่สายก็เลยสิปลูกถั่วฝักยาวค่ะ แต่ว่าก็ต้องพักดินไว้ก่อนค่ะ จักสี่ห้ามื้อเนาะค่ะ แม่สายก็สิบ่เอาดินออกจากกระสอบเก่าค่ะ ก็ตั้งดินไว้ตากแดดก่อนค่ะ ค่อยมาปลูกถั่วฝักยาวต่อเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวแล้วค่ะ แดดก็บ่ค่อยร้อนค่ะ มื้อนี้ก็ลมแฮงแฮงค่ะ ดินเก่าที่อยู่ในกระสอบก็ยังใช้ได้อยู่ค่ะ แต่ว่าก็ต้องมาบำรุงดินใหม่ค่ะ มื้อนี้แม่สายก็สิมารื้อต้นแตงกวาออกไว้ก่อนค่ะ ให้ดินเพิ่นตากแดดไว้ก่อนค่ะ รื้อต้นแตงกวาก็รื้อง่ายอยู่ค่ะ แค่ใช้กรรไกรตัดแล้วก็ดึงเพิ่นออกค่ะ ต้นแตงกวาเก่าที่แม่สายรื้อออกมาก็เอาไปใช้เฮ็ดปุ๋ยหมักได้ค่ะ แม่สายก็รื้อออกมากองกันไว้ก่อนค่ะ พอให้ต้นแตงกวาเพิ่นแห้งก็เอาไปเฮ็ดปุ๋ยหมักได้ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าหนาวเนาะค่ะ ลมแรงเพิ่นก็สิแห้งเร็วค่ะ ทีนี้แม่สายก็รื้อต้นแตงกวาเก่าออกแล้วแล้วค่ะ ค้างต้นแตงกวาแม่สายก็ปล่อยไว้แบบนี้ก่อนค่ะ ต้นแตงกวาที่รื้อออกมาแม่สายก็กองกันไว้ก่อนค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนเนาะค่ะ ที่ติดตามที่รับชม ที่ให้กำลังใจค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายชอบปลูกแหน่เด้อค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ